จะไปย่านเวียดนามย่านจีนดีกว่าเออเจ้าเบิ่งประเทศลาวฮะคนเวียดคนจีนอีสังเต็มหมดแล้วเออ ให้เจ้าไปย่านตัวนั้นกันเจ้าสิย่านนะบ่ต้องย่านดอกประเทศไทยฮะเขาบ่อีหยังกับเจ้าดอก เขาบ่แช่เขาบ่แค่เขาบ่อิจฉาเจ้าดอก กราบทักทายสบายดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบ่าวคำพี่น้องเนาะ <coughs> คลิปนี้ บ่าวคำก็สิมาเว้าเรื่องมนุษย์ถ้ำลาวเฮาอีกแล้วเนาะเออก็ยังมีอยู่คนประเภทนี้ก็ยังมีหลายอยู่พี่น้อง มนุษย์ถ้ำลาวเฮาเนาะเพิ่นได้ออกมาโพสต์ทาง Facebook เพิ่นเนาะซึ่งว่า <coughs> ข้อมูลนี้เนาะผมก็ได้มาจากซองของอ้ายเพิ่นอ้ายมุมมองเพื่อนบ้านเพิ่นเนาะ อืม ที่ว่ามีคนลาวออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้เนาะให้ คนลาวบางกลุ่มเด้อคนลาวจำพวกมนุษย์ถ้ำนะ เพิ่นเขียนว่า ประเทศลาวเฮาตั้งแต่ได้ปลดปล่อย ออกจากพวกลาเมืองขึ้นศักดินา พวกเมืองขึ้น จักรพรรดิทั้งเก่าและใหม่ศัตรูหลักของประเทศลาวเฮาก็คือประเทศไทยเพิ่นว่าเออ เพราะทุกวินาทีพวกเขายังหวังกลืนกินประเทศลาวเออเพิ่นหาว่า ประเทศไทยนี่นะ ประเทศไทยน่ะเป็นศัตรูหลักกับประเทศลาวเออแล้วก็ ประเทศไทยนี่หวังกลืนกินนั่น ประเทศลาวอยู่ตลอดเวลาเนาะต่อมาตลอดเวลาเลยเพิ่นว่า ฉะนั้นขั้นเทิงและภาครัฐ ให้ทุกให้ทุกคนควรระมัดระวังตัวเพิ่นว่า อันนี้ก็ลากภาครัฐลงมาเกี่ยวข้องเลยบัดนี้ หนึ่งมาภาครัฐบ่เกี่ยว ตัดออกไปเนาะภาครัฐเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ได้ว่าหยังดอก หลังๆนี่เพิ่นก็ไปมาหาสู่กันอยู่ทางภาครัฐเพิ่นก็เนาะ แต่ว่าเป็นความคิดตะกะเดิมๆของพวกมนุษย์ถ้ำยังคิดแบบนี้เนาะ อืมเพิ่นว่าประเทศไทยเป็นศัตรูหลักของประเทศลาว ฮะ เป็นศัตรูหลักแนวใดก่อน สอง ประเทศไทย พร้อมกลืนกินประเทศลาวตลอดเวลา เขาสิกลืนกินเรื่องใดก่อนเนาะเออประเด็นเนี่ย เจ้าสิคิดว่าจังใดว่าประเทศไทย กลืนกินประเทศลาวเนาะ ถ้าว่าประเทศไทยอิจฉาประเทศลาวบ่ เอาเรื่องใดให้เขามาอิจฉาประเทศลาวเฮาเนาะมีเรื่องให้อิจฉาอยู่บ่อืมสำคัญเนี่ย ที่เจ้าเว้ามานี่ก็น่าจะแบบว่าออกมาห้ามเนาะออกมาห้ามบ่หรือว่าจังใดบ่ให้ คนลาวเฮา บ่ให้เว้าถึงบ่ให้สร้างสัมพันธ์บ่ให้อีสังบ่ให้คบกับคนไทยบ่ประมาณนี้แหละ อันเบิ่งจากโพสต์เพิ่นเขียนแล้วก็เนาะสรุปออกมาก็จะประมาณนี้แหละ แต่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะอืม ถ้าเจ้าย้านประเทศไทยกลืนกินนี่เจ้าบ่ต้องย้าน เขาบ่เอาอีหยังนำเจ้าดอกเออประเทศไทยเพิ่นไปไกลแล้ว ไประดับโลกแล้วเออ ถ้าเจ้ายังย้านจะคันเจ้าสิย้านนะ จะไปย้านเวียดนามย้านจีนดีกว่าเออเจ้าเบิ่งประเทศลาวฮะคนเวียดคนจีนอีสังเต็มหมดแล้วเออ ให้เจ้าไปย้านตัวนั้นคันเจ้าสิย้านนะบ่ต้องย้านดอกประเทศไทยฮะเขาบ่อีหยังกับเจ้าดอก เขาบ่ แช่เขาบ่แค่เขาบ่อิจฉาเจ้าดอกเพราะว่ามันบ่มีเรื่องให้อิจฉาแต่เจ้าฮะ อิจฉาประเทศไทย ที่ว่าเขาพัฒนาไปไกลแล้ว เออแล้วก็ เห็นคนลาวอวยไทยจังซั่นจังซี่ก็พวกมนุษย์ถ้ำลาวนี่ก็ บ่พอใจเด้พี่น้องเออ ก็หาว่าลืมชาติจังซั่นจังซี่ ว่าไปอีกเนาะ เออที่ว่าเฮาควรมาสร้างความสัมพันธ์ฮักแพงกันดีกว่าพี่น้องเพราะว่าเฮาเป็น ประเทศเพื่อนบ้านกันเนาะเออ ที่เจ้าอยากเว้าหยังก็เว้าออกมาโพสต์จังซั่นจังซี่เนาะเจ้าคิดเห็น พี่น้องลูกหลานประเทศลาวเฮาเนาะหลั่งไหลไปทำงานที่ประเทศไทยก็หลายหลายพี่น้องเออก็ถือว่าเป็น ที่พึ่งเลยก็ว่าซะเนาะเออช่องทางทำมาหากินของคนลาวเฮา ก็ไปโอ้ก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเออ อืม และทีนี้ ความคิดข้อย พวกมนุษย์ถ้ำเจ้าบ่ต้องออกมาโพสต์ ว่าไทยจังซั่นจังซี่เจ้าบ่ต้องออกมาสร้างความแตกแยกดอก เพราะว่า คนเฮาทุกคน มีสามารถคิดแยกแยะออกได้เนาะว่า อีหยังเป็นอีหยังเนาะ เจ้าบ่ต้องออกมาสร้างความปั่นป่วนออกมาโพสต์สร้างความแตกแยก เบิ่งจากอันเจตนามนุษย์ถ้ำ คนนี้ออกมาโพสต์จังซั่นเนาะ ก็คือสิว่าอยากห้ามบ่ให้คนลาว คบกับไทยบ่บ่ให้คนลาวสื่อสารอีสังบ่ให้นิยมไทยเป็นไปได้ยากพี่น้อง อืม ว่าจะเป็นเครื่องใช้ของสอยเครื่องอุปโภคบริโภค ถ้าว่าเป็นของไทยคนลาวส่วนมาก จะนิยมกันใช้หลายเด้อก็ถือว่าถ้าว่าเป็นของไทยเนาะ คนลาวก็สิถือว่าโอ้ของแท้นะพี่น้องดีเออ ต่อมาก็ สิมี ทางการสื่อสารเนาะการเบิ่งสื่อมวลชนจังซั่นจังซี่เนาะบ่ว่าจะเป็นโทรทัศน์อีสังประเภทนี้ก็เบิ่งแต่ช่องไทยเนาะบ่ว่าจะเป็นหนังละครเพลง หรือว่าข่าวสารกีฬาอีสังต่างๆก็คนลาวเราก็ ส่วนมากก็เบิ่งไทยนิยมไทยเนาะเออ แล้วก็มี ลาวเฮาก็ คนลาวเฮาข้ามไปซื้อเครื่องใช้ของสอยอยู่ฝั่งไทยก็หลายคือกันพี่น้องเออก่อนเจ้าสิเว้าออกมาออกมาเว้ามาว่าออกมาโพสต์อืม สร้างเรื่องสร้างความแตกแยกจังซั่นจังซี่ให้เจ้าคิดเบิ่งว่า พี่น้องลาวเฮาลูกหลานที่ไป ขายแห้งเนาะไปทำงานหาเงินที่ประเทศไทย เขาสิเป็นจังใดเนาะแล้วคนไทย สิเบิ่งคนลาวเฮากลุ่มนั้นเขาสิเบิ่งคนลาวเป็นแบบใดนะ สำคัญเนาะให้เจ้านึกถึงอัน เหตุที่มันจะตามมาภายหลังนะให้เจ้าคิดดีๆเนาะเจ้าบ่ต้อง ออกมาสร้างความปั่นป่วนแตกแยกอีสางดอกเออ เขาบอกกืนกินเจ้าดอกเจ้าบ่ต้องย้านพุ่นเจ้าไปย้านเวียดย้านจีนพุ่นเด้อเอออันมนุษย์ถ้ำเอ้ยเออ หนักใจคือกันนะพี่น้องอันนี้ค่อยก็ เบิ่งมาเห็นมาก็ เออก็ สี่ห้ามื้อคือหลังแล้วเนาะแต่ค่อยก็อยากออกมาเว้า เพราะว่าค่อยก็เป็น คนลาวคนหนึ่งเนาะเออ ก็บ่อยากให้ออกมาเว้าว่าจังซั่นจังซี่บ่อยากให้สร้างความแตกแยกสำคัญอืม อันนี้ก็ขอฝากถึงมนุษย์ถ้ำลาวเนาะเออ อย่าออกมาเว้า สำหรับคลิปนี้ก็ ค่อยก็สิออกมา เว้าส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเออก็ถือว่าออกมา แลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันเอาเอามาคุยกันพี่น้องเออถ้าว่า <coughs> พี่น้องมีความคิดอีสังก็คอมเมนต์ได้มาคุยกันได้เนาะแต่ก็ กราบขอโทษพี่น้องฝั่งไทยเนาะขอโทษแทนที่พวกมนุษย์ถ้ำออกมาโพสต์จังซั่นมันบ่ดีมนุษย์ถ้ำเอ้ยเศร้าซาเออ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องว่ามันสิมีกระแสดราม่าพวกมนุษย์ถ้ำอีหยังแน่ก็ บ่คำก็สิออกมา เล่ามาเว้ามาว่าสู่พี่น้องฟังเนาะสำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้องเนาะสบายดี สวัสดีครับ